อะไรพี่บิวซื้ออะไรครับแบ๊วเก่ง สวัสดีจ้าแม่เน็กจ๋า โอ้ยหล่อมากๆค่ะ คุณแฟนคิดถึง เฮ้ย เรามาใบ้หวยกันดีกว่า หวยออกอะไรกันนะครับขอ3ตัวท้ายหน่อย โอ้ไปไหนแล้วเข้มชอบเลขอะไร คิดถึงเข้มนะคะคิดถึงครับคิดถึงเช่นกันครับซูมร้องเพลงให้จบนะไม่มีใครช่วย เราจะเปิด คอร์ดแท็บ เราจะเปิดคอร์ดดูครับ อันนี้สบายใจได้เลยทุกคนก็จะไม่เป็นไรผมดูปากทุกคนได้เพราะว่าเราจะเห็นหน้าทุกคนอยู่แล้วไง ขอไซส์กางเกงหน่อย ไซส์แบบไหนอะไซส์แบบ ไซส์อย่างเงี้ยหรอ ไซส์แบบไหน 24มาแน่ ขอ3ตัว ขอ3ท่าหล่อๆหน่อยค่ะ โอ้ ผมมีแต่ท่ายากทั้งนั้นเลย ไปไหนแล้ว อะไรนะ ฟันสวยมากเนี่ยเป็นคนไม่ดี จ้องฟันผม นึกว่ามีแค่หมอที่จ้องฟันผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่จ้องฟันผมอีกแล้วเนี่ย ไม่ได้เลยนะ เข้มก่อนข้าวยัง หมายถึงกินใช่ไหมครับกินข้าวแล้วครับ เมื่อกี้การแจ้งเตือน มาตอนทำสอบอ๋อ ผมผิดเองผมไลฟ์แล้วก็ทุกคนก็กำลังสอบอยู่ผมประธานขอโทษครับ ไม่ทันแล้ว อย่าพูดกำกวม มีคนจ้องฟันผมจริงๆเมื่อกี้ เข้ม จัดฟันหรือเปล่าครับเข้มไม่ได้จัดครับ หมอจัดนะไม่ใช่ไม่เคยทำอะไรกับฟันแต่ว่าอยากทำอยู่ อยากทำอยู่ครับอยากทำอยู่ <coughs> สวัสดีครับ ขอให้ถูกนะครับขอให้ถูกหวยครับ ไอตาจุก คำมุกจ้องฟัน พี่เข้มลองชวนพี่มุกดูครับไม่รู้ว่าพี่มุกออนอยู่หรือเปล่านะครับ เข้มเป็นเด็กน่ารักนิสัยดีขอบคุณครับ เราจะดูได้ยังไงว่าเขาออนหรือไม่ออนนะครับ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยอยากฟังเดี๋ยวมารอฟังวันซูมนะครับ <laughs> พี่มุกไม่เคยจ้องฟันครับพี่มุกจ้องแต่ตูด ชอบชายมัดจุกใช่ขอบคุณครับติ๋ง ทักทายติ๋งหน่อยเร็ว ชายร้องเพลงอ่อยสาวหน่อยสิ เพลงอะไรอ่ะ คนช่างยุ ไม่ทันละ เข้มเรียกติ๋งดังๆหน่อยอ๋อติ๋งติ๋ง ติ๋งครับ เดี๋ยว ก่อนจบไลฟ์เรา ร้องเพลงสักหนึ่งเพลงดีไหมฮะ เพลงอะไรดีครับ จะตั้งอยู่ไหมนะ โอเค ตั้งอยู่ไหม เราไม่มีขาตั้งอันนี้ สักหนึ่งเพลงนะครับ พี่เบนมาแล้ว พี่เบนมาแต่ว่าชวนไม่มาพี่เบนมาครับ ยูโรมันน่าจะเล่นเกมอ่ะมัน เล่นเวลามันเล่นเกมมันมักจะไม่สนใจใครเลย
ไงครับ คุณ
จะจบไลฟ์แล้วพี่
อะไรเอาเหรอฮะ
โอ้เท่อะเท่ครับ
ให้เข้ามาดูเล่นกีตาร์เหรอ
ครับผม
อ๋อ
พี่เบน
ครับ
ผมเป็นผมโดดครับแม่เน็กบอก
ครับ
ผมโดดจากละครอ่ะ
ผมพี่เหรอ
พี่เบน ย่างย่างย่างเหรอ เคยฟังเพลงนี้ไหมครับ ดาวนับล้านลอย ดาวนับล้านลอย ดาวนับล้านลอยบนอยู่บนท้องฟ้า
บน ท้องฟ้า
เอาใหม่แล้ว
ต้องให้สอนอีก
ดาวนับล้านลอยบนลอยอยู่บนท้องฟ้าจะมีไม่นานที่ลอยอยู่เองเฉยๆไม่ยอมโคจรเคลื่อนไปไหนเลย
หมุน
ไม่เห็นเลยสักดวง ดาวของฉันที่ลอยห่างไกลลิบลิบ จะมี แต่ดาวไหนๆก็อยู่มันร้องว่าไงวะ แต่ดาวไหนๆก็
เพลง
เอาใหม่เลย ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีไม่นานที่ลอยอยู่เองเฉยๆไม่ยอมโคจรหมุนไปไหนเลย ไม่เคยไม่เห็นเลยสักดวง ดาวของฉันที่ลอยห่างไกลลิบลิบ แต่ดาวไหนๆก็ยังอยู่ไกลทั้งนั้น ดาวของเธอฉันว่าก็เหมือนกัน กี่ปีแสงนั้นยังเลย เมื่อดาวโคจรมาเจอกัน ชีวิต ฤดูก็เปลี่ยนผัน การหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกัน ชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิมเปลี่ยนจังหวะหมุนหัวใจให้ใกล้กัน
โอ้
เกิดอาการเธอมันรอบฉัน ฉันมันรอบเธอ แต่สองดาวยังคงหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ แต่สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน ดาวนับแสนที่มีวงแหวนนับร้อย ดาวเคราะห์น้อยดาวเรืองลอยคว้างควาง ดาวทุกดวงนั้นย่อมจะแตกต่าง มีเส้นทางหมุนของตัวเอง เมื่อดาวโคจรมาเจอกัน ฤดูก็เปลี่ยนผัน การหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกัน ชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิมเปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจ
นี่เดียวจะจบแล้วจะจบแล้ว
ใกล้ๆกันไงพี่ก็ต้องโตต่อโตโตตอบโตตอบโตตอบ
ก็นึกว่า
โต้ตอบผม
ร้องไม่ได้
ให้ใกล้กันแค่นั้นเอง เปลี่ยนจังหวะหมุนเปลี่ยนไปจากเดิมเปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจ
ให้ใกล้กัน
เกิดอาการเธอมันรอบฉัน ฉันมันรอบเธอ แต่สองดาวยังคงหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ และสองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน ไปทั่วฟ้า
ไปทั่วฟ้า
เก่งมากเกิดอาการเธอมันร
ยัง ไม่จบอีกเหรอ
อบเธอรอบสุดท้าย แต่สองดาวยังคงหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอไง
<laughs> อะไรวะ โอ้ ยื่นไมค์เหรอ
ครับผมยื่นไมค์ไงเราต้องมันเป็นโต้ตอบกันไง เกิดอาการเธอมันรอบฉัน ฉันมันรอบเธอ แต่สองดาวยังคงหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน
ฉันดึงดูเธอ
แต่สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กันไปทั่วฟ้า
ไปทั่วฟ้า
ทักทายแฟนคลับเมียนมาหน่อย อะไรนะเดี๋ยวนะผมนึกก่อน ถ้าเมียนมาต้อง มองเมียอะไรนะ อะไรโอนโอนนะ
อะไร
เดี๋ยวนะมองสลันโอนอ่ะเมียน
บองสลางโอน อันนั้นกัมพูชา
บอง กัมพูชาเหรอแล้วเมียนมา
มิงกะลาบา
มิงกะลาบา
กะลาบา
มิงกะลาบา มิงกะลาบามิงกะลาบา ขนาดเปิดคอดูยังผิดเลยเขาบอกงี้ครับผม มันเป็น character
Character
ชะนีเด็กมา เชิญชิงหน่อย มันเชิญได้ปะ ไม่เห็นมีเลย
หัวเหรอ หัวมา
มิงกะลาบาจบเพลงไม่ใช่ผมขอแก้ตัวอีกหนึ่งรอบได้ไหมพี่ใหญ่ช่วยกันนะ
เดี๋ยวมันจะไปไม่ทัน
เดี๋ยวผมหยุดปุ๊บพี่ใหญ่เข้าเลยนะหยุดปั๊บ เข้าเลยนะเข้าแบบหยุดปุ๊บพี่เข้าหยุดปุ๊บพี่เข้าเลยนะ
เนี่ยชิงมานี่ไงไม่ได้เลย
มา
หน้าไม่ได้ ไม่ได้แต่งหน้า
เฮ้ยแต่งกับแต่งมันก็เหมือนกันเปล่าวะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เอาไม่เหมือน แต่งดีกว่าเหรอ แต่งไม่แต่งก็สวยเหมือนกัน ไม่ได้แต่งหน้าอ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจได้ ดาวนับล้าน
เพลงเดิมเหรอเดี๋ยว
ดาว ล้าน ลอยอยู่บนท้องฟ้าใช่ปะ
เพลงเดิมเหรอ
เพลงเดิมไงแก้ตัวไงเราต้องเอาให้แข็งแรงก่อนเพลงนี้
ว่าเพลง
ไม่ต้องพูดโอเคโอเคโทษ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  เมาส์ชะนีเด็กให้เมาส์ชะโอ้โหเรื่องของชิงเนี่ย เวลาไม่น่าจะพอ1 2 3ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าจะมีไม่นานที่ลอยอยู่เองเฉยๆไม่ยอมโคจรหมุนไปไหนเลย ไม่เคยไม่เห็นเลยสักดวงดาวของฉันที่ลอยห่างไกลลิบลิบ แต่ดาวในไหนมันก็อยู่ไกลทั้งนั้น ดาวของเธอฉันว่าก็เหมือนกัน กี่ปีแสงนั้นยังเหมือนเดิม เมื่อดาวโคจรมาเจอกัน ฤดูก็เปลี่ยนผัน การหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกัน ชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิมเปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจ
ที่ใกล้กันใช่ไหม
เกิดอาการเธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวยังคงหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน
ฉันดึงดูดเธอ
เมื่อสองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน ดาวนับแสนที่มีวงแหวนนับร้อย ทั้งดาวเคราะห์น้อยดาวฤกษ์ล่องลอยคว้างคว้าง ดาวทุกดวงนั้นย่อมจะแตกต่าง มีเส้นทางหมุนรอบตัวเอง เมื่อดาวโคจรมาเจอกัน ฤดูก็เปลี่ยนผัน การหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกัน ชีวิตก็เปลี่ยนผันว่า
เปลี่ยนไปจากเดิมเปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจให้ใกล้กัน
เกิดอาการเธอมันรอบฉัน ฉันมันรอบเธอ แต่สองดาวยังคงหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน
ดู ฉันดึงดูเธอ
และสองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กันเกิดอาการเธอมันรอบฉัน ฉันมันรอบเธอ สองดาวยัง เธอ สองดาวยังเปล่งแสงอัน งามให้แก่กัน
เยี่ยม
ร้อง นะพอเรา จะเลิกมันเพิ่งมา บ้าเปล่า
ใช่
ไอ้ยูโร
อ๋อ
โอ้โห
โอ้ชาวบล็อกชาว
กีตาร์ แคปเอ้ยพี่เบนก็มีกีตาร์ใช่ไหม
มีเกโด
<laughs> โอ้เรียบร้อยแล้วทีนี้ ไม่ได้ยินอดีตแบบนี้ไม่มีใครได้ยินหรอก
ก่อน
เมื่อกี้ไม่มีใครได้ยินพี่เบนดีดอยู่เสียงมันกบกัน
แฟนเพลงของพี่เข้มหัสวีร์และแฟนเพลงของพี่เบนสันติราชนะครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยได้ไหมฮะ
อืม
ยูโรสักเพลงนี้ไปสั้น
เอาไม่เอาไม่เอาออกไปออกไป
เดียว นิดเดียวเดียวของนิดเดียว
อ๋อโอเคเอา
ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร
ๆทำหน้าเหนือ
และไม่ <laughs> อย่าขำดิ
เกินนี่
ได้ข่าวว่าเขาว่าดี เธอฉันก่อน ให้เธอชอบเธอได้เป็นเด่น รู้ว่าเธอไม่เคยจะขอ ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขาเอาเล่นผิดเขานี่นะ เธอจะไม่ลองคิดเปิดใจมันยังไม่ซ้ำมันนิดเย่ แล้วเธอจะเห็นคนที่ใจเธอตามหา เขา รักฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไรเบอร์เดอร์จะมอง เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อย่างที่ฉันใครมีมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้เป็นมันจะมันจะมันจะเบาจะมัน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 ชอบจะไม่ใช่จะเป็นสาว อะ
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาแค่เสียงได้ไหมไม่เอาน้ำลายอ่ะไม่เอาแบบเธอ ออกอย่างเงี้ยไม่เอาเอาแบบเอาแค่เสียง
พอดี พอดีใส่ โอ้ยโอ้ยคนใส่ฟิลเตอร์หมดเลยผมไม่ใส่เลยผมไม่สวย
เออเอาแค่แบบ
ได้ ผมใส่นี้อยู่ไง
ร้องเอาแค่เสียง ไม่เอาแบบ
นี่
อะไรอย่างเงี้ยไม่เอา
ผมใส่รีเทนเนอร์อยู่มันเล
เปลี่ยน
เธอเท่า
ยควบคุมน้ำลายไม่ได้
ไร
เข้าใจอะ
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงเปลี่ยนแบบแมสเปลี่ยนแมสเปลี่ยนอะไรบ่อยๆน้ำลาย
ทำไมวะ น้ำลาย
เอ้ยเคยฟังเพลงน้ำลายของ Silly Fools เปล่า
เคยฟังแต่น้ำลายของแพรวาครับ
งงงง
อะไรครับเนี่ย
โอ้หัวทองอยู่คนเดียวเลยโคตรเท่
เฮ้ยตรง ใครบอกมึง
อ่ะ คนอื่นไม่บอกกูก็ต้องบอกกูไหมวะ ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร
อ่ะ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
อ่ะอย่างเงียบสิอย่าง
พี่ยูโรคิดถึงพี่แพลวไหมคะแพลวเพื่อนพี่บอย คิดถึงครับใครวะ
อ๋อแพลวแพลวแพลวไง เหมือนที่เคยเข้ามาคุยกับเราครั้งก่อนแหละ
นั่นแหละไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเขาคือตัวจริงเหรอ สวัสดีคุณสาวิตรีต๋องนะครับยูโรดื้อเข้มจำไม่ได้เหรอว่างั้น
โอ้โห ไม่รู้จะสรรหาอะไรมาว่ามันดีครับพี่ตอง
พี่พอ
ครับ
อะไรของมึงวะเนี่ย
ฮะ มึงไม่ใช่นัก
ไหนน้ำลายอ่ะ
มึงไม่ใช่นักดนตรีมึงไม่เข้าใจหรอก
ไหน ไหนน้ำลายมึงอ่ะรอฟังน้ำลายอยู่เนี่ย
ฮะ อ้าวรอฟังอยู่
เออ
ปิดไปแล้ว
ซีฟูไง
มันร้องว่าไงนะ
เหงาว่ะไปเขียนคิ้วแป๊บชิงชิงคณิษฐา
สรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดีฉันที่เธอไม่ดูจะใช่ปะ
อ่ะ ใช่
ไม่ใช่ว่ะใช่เพลงปะ อะไรก็ไปเธอมันควรจะเป็นอย่างนี้ปะวะ
ให้ไร้ถึง 12.40 พอนะ โชติช่วงชัชวาล
ช่วงชัชวาล
ไหนนะ
เขาบอก
12.40
ใช่
เรายังมีเวลาอีก7 นาทีนะครับผมมีคำถามอะไรก็ ถามเข้ามาได้เลยนะครับเรื่องเพลง
ทำผมร้านไหน
นะฮะ
พี่ยูโรทำผมร้านไหนครับ
ทำเองครับ ถ้าทำร้าน
อ๋อ
แบบนี้ครับผม กรุณา โทรหามุก
เพลง เขาบอกเพลงลมหน่อยค่ะ เพลงลม
เพลง
เพลงลมหน่อยค่ะ พี่เข้มขา
กรุณา หน่อยครับว่างั้น
อะไรนะ
กรุณาผายลมหน่อยครับ
ผายลมนี่คือตดปะใช่ปะ
แม่ง
ผายลมไม่เลยแต่เป็นการตดถูกต้องไหม
ถูกต้อง
ผายลมคือตด แต่ไม่ใช่เลยฮะ
ถูกต้อง
เข้าใจผิดมาตลอดเลยนะ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไก่ มึงนั่นแหละ
โอ้ยมือสั่น มือสั่นอะ
ทำไมอ่ะ กินข้าวยัง
ผมวิ่งแล้วผมก็ กินกาแฟเบอร์ดี้มาครับ
เพื่อนๆจำนวน250คน ทานข้าวกันหรือยัง
2,000ต้องให้แก้ตลอด
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพา พาเธอมาให้เจอฉันลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัด ผ่านไป
เอามันขึ้นมาร้องเพลงดิไอ้จริงๆอ่ะ
คอยอยู่เคียงแต่วัน
เนี่ย
นี้ อยู่ ไหน เจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด กันแน่ ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่ นพัน วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร จดจำทุกคำสัญญา ก็คอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง ลม เจ้า
โอ้
ฉันไหน เลย ไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา